พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชม ตลาดธรรมชาติ วิถีพรผู้สร้างค่ะ โดยที่ตั้งของตลาดจัดที่บ้านพรผู้สร้าง หมู่ แปด ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ สินค้าทุกๆอย่างในตลาด เปิดให้ทุกๆท่านได้เรียนรู้ทดลองทำด้วยนะคะ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่แม่ค้าแต่ละร้านได้เลยค่ะ ในตลาดจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ร้านแรกที่จะพามาชมเป็นร้านขนมจีนค่ะ ขนมจีนที่นำมาใช้ก็เป็นขนมจีนที่ทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ จับใส่จาน ตักราดด้วยน้ำแกงที่ท่านต้องการ ชอบผสมแบบไหนก็บอกแม่ค้าได้นะคะ ผักที่เราใช้ทานกับขนมจีน ก็เป็นผักอินทรีย์ไร้สารจากสวนพรผู้สร้างค่ะ เพราะวิถีของพรผู้สร้าง เราทานอาหารเป็นยา ไม่ทานยาเป็นอาหารค่ะ นอกจากผักสดแล้ว เรายังมีผักเสี้ยนดองด้วยนะคะ เป็นผักที่เก็บมาจากในสวนของเราเนี่ยแหละค่ะ ปลอดภัยไร้สารเช่นกัน ใครคอขนมจีน อย่าลืมแวะมาทานนะคะ มาต่อกันกับน้ำพริกผัก ซึ่งโอบล้อมไปด้วยผักหลากหลายชนิด ที่ปลอดภัยไร้สารให้ทุกๆท่านได้เลือกชิมกันค่ะ นอกจากน้ำพริกผักแล้ว เรายังมีแกงบ้านๆแบบวิถีพรผู้สร้างด้วยนะคะ อย่างเช่นแกงส้มค่ะ เป็นแกงส้มหน่อไม้สดที่ตัดมาจากในสวน ใส่ด้วยปลาเป็นชิ้นๆ ต่อมาก็เป็นผัดพริกปลาดุกค่ะ เป็นปลาดุกที่เราเลี้ยงเอาไว้ ทำให้ได้ปลาสดใหม่ เอามาทอด แค่พอเหลือง และมีกลิ่นหอมๆ แล้วจากนั้นจึงนำมาผัดพริก ทำให้กรอบอร่อย หอมเครื่องมากๆเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันอีกกับอีกหนึ่งแกงยอดฮิตของบ้านพรผู้สร้าง นั่นก็คือแกงยอดยองปลาย่างค่ะ เป็นยอดแกยองที่เก็บสดๆมาจากในสวน และปลาที่ตักมาสดๆจากในบ่อค่ะ ต้องมาลองนะคะเมนูนี้ แล้วมาต่อกับแกงต้มกะปิ หรือผักต้มเคยค่ะ ซึ่งผักก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ เพราะเราเก็บเอามาจากในสวนของเราเอง ดังนั้นจึงจะไม่ค่อยซ้ำกันค่ะ ถัดจากร้านข้าวแกงแล้ว เรามาดูเมี่ยงคำกันต่อค่ะ เมี่ยงคำที่บ้านพรผู้สร้าง ใช้เป็นใบทองหลางนะคะ เพราะช่วงหน้าฝนแบบนี้ ใบทองหลางแตกใบยอดใหม่เยอะแยะเลยค่ะ ใบประมาณนี้กำลังน่าทานเลยนะคะ ใบทองหลางจะไม่มีกลิ่น เหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ไม่ชอบกลิ่นใบชะพูค่ะ ร้านต่อไปเป็นร้านผักของสวนพรผู้สร้างค่ะ ที่รวมผักสดไร้สารจากสวนพรผู้สร้างเอาไว้มากมายเลยทีเดียว ทั้งผลไม้และผักสดเลยนะคะ ตั้งแต่เสาวรส ซึ่งมีสารชะลอวัย และยังต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ ฝรั่งกิมจู ที่รสชาติหวานกรอบ เก็บใหม่ๆจากต้นเลยค่ะ ใบกระเพรา ที่มีฤทธิ์ช่วยขับไขมันและน้ำตาลส่วนเกินออกไปจากร่างกายค่ะ ยอดฟักทอง ตะไคร้ ยอดกระยอง ซึ่งยอดกระยองนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเอกของบ้านพรผู้สร้างเลยนะคะ เราเก็บกันสดๆจากในสวน เอามาวางในตลาดเลยค่ะ ยังมีใบบัวบก ซึ่งเป็นสมุนไพรประจำบ้านพรผู้สร้างเช่นกัน เพราะน้ำใบบัวบกของบ้านพรผู้สร้าง ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ถามหากันประจำเลยค่ะ ยังมีดอกสลิดที่มีฤทธิ์เย็น บำรุงตับ และไตได้อย่างดีเลยค่ะ มีกระเจี๊ยบเขียว ที่มีสรรพคุณเป็นยาแก้โรคกระเพาะอาหาร คุมน้ำตาลในเลือด และช่วยลดอาการท้องผูกได้ด้วยนะคะ มาต่อกันกับยอดชะอม ซึ่งเป็นผักริมรั้วที่มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ทั้งช่วยลดความร้อนในร่างกาย ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง และยังช่วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะ ถัดจากชะอมเป็นยอดผักกูดค่ะ และยอดผักบุ้งค่ะ ซึ่งผักบุ้งเราปลูกเอาไว้ในนา เก็บขึ้นมาให้ได้ทานกันสดๆทุกวันค่ะ พริกก็มีนะคะ เราปลูกเอาไว้มากมายหลายสายพันธุ์เลยค่ะ นอกจากพริกก็ยังมีมะนาว ซึ่งมะนาวของเราเป็นมะนาวแป้น น้ำเยอะมากเลยค่ะ เราเลือกเก็บเฉพาะลูกที่แก่และมีน้ำเยอะแล้วเท่านั้นค่ะ ถั่วฝักยาวเราก็เก็บสดๆจากต้นเช่นกันค่ะ หรือจะเป็นบวบหอมเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือยอดก็สามารถสั่งได้ค่ะ และยังมียอดฟักทอง ซึ่งคัดเอาแต่ยอดอวบๆ มาให้ทุกท่านได้ทานกันค่ะ และอีกไม่นานก็จะมีลูกฟักทองมาวางด้วยนะคะ นอกจากบวบหอมแล้ว บวบงูเราก็มีนะคะ ทานสดๆ จิ้มกับน้ำพริก กรอบหวานมากเลยค่ะ ส่วนนี่เป็นผักโขมค่ะ เป็นผักบ้านๆ ที่สามารถช่วยบำรุงโลหิต และรักษาสภาวะโลหิตจางได้ด้วยนะคะ ยังมีผักกาดขาว กระถิน มะตูมแขก มะระขี้นก กวางตุ้ง ผักกาดเบา ผักกาดหอม มะเขือยาว มะเขือเปราะ หัวไชเท้า และนอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ เชิญทุกท่านมาดูได้ที่พรผู้สร้างนะคะ แต่ตอนนี้ไปต่อที่ขนมไทยกันก่อนดีกว่าค่ะ ขนมไทยของเรามีทั้งข้าวต้มมัด ขนมด้วง ต้มแดง ขนมเปียกปูน ข้าวเหนียวหน้านวลหรือข้าวเหนียวตัด ตะโก้เผือก ขนมหม้อแกง ต้มโค ขนมชั้นหลากสี ข้าวต้มยวน และถั่วแปบค่ะ นอกจากนี้ยังมีน้ำสมุนไพรด้วยนะคะ ทั้งน้ำใบเตย น้ำมะขาม น้ำอะโลเวล่า น้ำอัญชันมะนาว น้ำเสาวรส และน้ำอื่นๆอีกตามฤดูกาลค่ะ ซึ่งสีที่ใช้ทำขนม และวัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำสมุนไพร ก็เป็นวัตถุดิบไร้สารจากในสวนของพรผู้สร้างค่ะ ทั้งอัญชันที่นำไปทำทั้งน้ำ และสีฟ้าหรือสีม่วงของขนม ว่านหางจระเข้ที่นำไปทำน้ำอะโลเวรา ใบเตยที่ใช้ทำน้ำ และเป็นสีเขียวของขนมหลายๆชนิดค่ะ และแก้วมังกรเองก็ใช้เอาไปทำสีแดงในขนมต่างๆค่ะ ถัดไปก็เป็นร้านของกล้วยทับมันทับนะคะ ซึ่งกล้วยและมันนี้ก็เป็นวัตถุดิบไร้สารจากในสวนของพรผู้สร้างอีกเช่นเคยค่ะ ใช้กล้วยและมันมาย่างให้หอมกรุ่น จากนั้นเอาไปทับ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้น ใส่แก้วกระดาษ จากนั้นก็ราดด้วยน้ำจิ้ม ซึ่งรสชาติกลมกล่อม หอม หวาน มัน เค็ม กำลังดีเลยค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ มาทานกันเยอะๆนะคะ มาต่อกันกับอีกหนึ่งของดีของเด็ดของบ้านพรผู้สร้างค่ะ นั่นก็คือขนมดอกกระโดนค่ะ โดยวัตถุดิบในขนมดอกกระโดน คือไข่ไก่อินทรีย์ไร้สารของบ้านพรผู้สร้างนี่แหละค่ะ หลังจากผสมแป้งเสร็จ ใช้น้ำมันทาให้ทั่วพิมพ์ จากนั้นก็เทแป้งลงไปในพิมพ์ หลังจากนั้นก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์ค่ะ กลิ่นหอมเย้ายวนทั่วทั้งตลาดเลยค่ะ ปิดฝาเอาไว้ รอสักครู่จนขนมสุก และทำการกลับด้านค่ะ มาดูการกลับกันอีกรอบนึงค่ะ กลับเสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เติมท็อปปิ้งด้วยมะพร้าวทึนทึกขูด เพียงเท่านี้ขนมดอกกระโดนของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นขนมไทยที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะ ลองมาชิมกันได้ที่บ้านพรผู้สร้างนะคะ เดินมาอีกไม่ไกลก็เห็นเครื่องโม่จากซุ้มขนมครกที่เปิดให้น้องๆ ลองมาใช้โม่แบบโบราณกันค่ะ จะลองหัดโม่แล้วลองมาหัดหยอดด้วยก็ได้นะคะ เราเปิดให้ทุกๆท่านได้มาลองเรียนรู้กันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ได้มีแค่เท่านี้นะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีข้าวเกรียบปากหม้อที่น้องๆโฮมสคูลของเราอยากลองหัดทำกันค่ะ หัดกันจนชินมือแล้ว จึงมาทำขายให้ดูกันสดๆที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างเลยค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อของเรามีทั้งไส้หวานและไส้เค็มเลยนะคะ มีโอกาสต้องแวะมาลองทานกันนะคะ ขนมโบราณอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอกับทุกๆท่านในวันนี้ นั่นก็คือขนมเบื้องยวนค่ะ เป็นสูตรโบราณที่บ้านพรผู้สร้างได้รับมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยแม่ค้ารุ่นปัจจุบันก็เป็นเด็กโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างนี่แหละค่ะ เป็นแผ่นแป้งบางๆ ใส่ด้วยถั่วงอก ไส้มะพร้าว เต้าหู้ ถั่วลิสง และต้นหอมค่ะ จากนั้นก็ทำการพับ แล้วกลับด้าน รออีกสักครู่ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำสดๆ ให้ทุกท่านได้ทานกันร้อนๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ไก่ย่างสูตรของบ้านพรผู้สร้างค่ะ อยากจะได้ทั้งตัว หรือจะได้แบบเสียบไม้ ก็บอกพ่อค้าได้นะคะ ย่างกันทั้งตัว หอมๆ น่าทานเลยค่ะ ร้านต่อมาเป็นร้านจัดสานค่ะ เป็นการสานมือที่ละเอียดมากเลยนะคะ หากท่านใดอยากเรียนรู้หรือลองสานด้วยตัวเอง ก็สามารถสอบถามกันได้ที่หน้าบูธเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสานรังไก่ หรือจะเป็นการสานตะกร้า ก็มาลองทำกันด้วยตัวเองได้เลยค่ะ มาอุดหนุนเครื่องจักสานงานฝีมือกันได้ที่บ้านพรผู้สร้างนะคะ นอกจากบูธการสานไม้ไผ่แล้ว ยังมีบูธการถักแหด้วยนะคะ เป็นแหถักมือที่พวกเราทำกันเอง หากใครสนใจอยากลองทำก็สามารถสอบถามได้เลยค่ะ เพราะขนาดเด็กๆที่บ้านพรผู้สร้าง ก็ถักกันเป็นทั้งนั้นเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นร้านงานไม้นะคะ ซึ่งน้องๆโฮมสคูลเป็นคนทำขึ้นมาค่ะ เป็นงานแฮนด์เมดที่น้องๆพิถีพิถันกันทำมากเลยนะคะ เป็นงานอดิเรกที่น้องๆเอาไว้ทำเวลาว่างค่ะ หากท่านใดสนใจอยากอุดหนุนน้องๆ ก็สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างค่ะ ถัดมาก็จะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคร่นั่ง หรือจะเป็นแคร่นอน ก็มีให้เลือกชมหลายแบบเลยนะคะ ถัดมาเป็นบูธของงานศิลปะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อบนโต๊ะทำงาน ป้ายร้านค้า หรือว่าป้ายบ้านเลขที่ ก็สามารถสั่งทำได้ที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้างค่ะ ถัดออกมาอีกหน่อย ก็จะเป็นบูธการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เปิดซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆ ของทุกๆท่านให้กลับมาใช้งานได้ใหม่เหมือนเดิมด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีร้านตัดผมท่านชาย ร้านเสริมสวยท่านหญิง ซึ่งช่างของเราขึ้นชื่อเรื่องความมือเบามากเลยค่ะ เล่นน้ำจากสวนน้ำธรรมชาติมาแล้ว ก็สามารถมาเสริมสวยต่อ ที่ร้านเสริมสวยท่านหญิงได้เลยนะคะ สำหรับท่านชายที่ต้องการจะตัดแต่งทรงผม โกนหนวด ก็สามารถมาใช้บริการได้เช่นกันนะคะ ยังมีบูธเห็ดเพื่อสุขภาพที่มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้ปลูกเห็ดมืออาชีพมาให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเห็ดมาให้เราเลือกซื้อได้อย่างมากมาย อาทิเช่น เห็ดหลินจือตากแห้ง เห็ดนมเสือ ทั้งแบบแคปซูลและแบบผงเลยนะคะ โซนเย็บปักถักร้อยเราก็มีนะคะ จะเป็นผ้าถุงสำเร็จ หรือกางเกงผ้าถุง หรือจะเอาชุดของทุกๆท่าน มาปะ ซ่อม เปลี่ยนซิป น้องๆโฮมสคูลของเราก็เต็มใจให้บริการปะ เปลี่ยน ซ่อมให้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีผลงานของน้องๆโฮมสคูลเอามาวางโชว์และขายให้กับท่านที่สนใจด้วยนะคะ ส่วนทางนี้เป็นบูธของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้ของเด็กโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างค่ะ มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีค่าแรงด้วยนะคะ และมีซุ้มน้ำหมักชีวภาพจากสวนของบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งเป็นปุ๋ยที่พวกเราหมักเองใช้เองมานานแล้วค่ะ และเมื่อซื้อของในตลาดครบ ห้าร้อย บาท ก็มีการจับรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งรางวัลก็มีมากกว่า หนึ่งร้อย รายการเลยค่ะ และมีร้านต้นไม้ของเด็กๆตัวน้อยๆ ที่บ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ เป็นโซนไม้ประดับสวยๆ ให้ทุกๆท่านได้เลือกชมกันค่ะ ระหว่างงานก็มีกิจกรรมการแสดงของเด็กๆ ให้ทุกๆท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนให้เด็กๆได้กล้าแสดงออก และมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้าง เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเลยนะคะ นอกจากจะมาเดินชมตลาดแล้ว ยังสามารถเดินชมสวนของบ้านพรผู้สร้างได้นะคะ เพราะที่นี่เราเปิดให้ทุกๆท่านได้มาศึกษาเรียนรู้ วิธีใช้ชีวิตแบบพอเพียง และพึ่งพาตนเองได้อย่างเพียงพอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตลาดธรรมชาติที่พวกเรานำมาเสนอทุกๆท่านในวันนี้ ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้าง ตลาดที่เป็นมากกว่าตลาด หวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ